ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ ขอเสนอตอนส่องพระเครื่องคนดัง ไปรับชมกันได้เลยครับ นาย มานิต นพอมรบดี กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต1 พรรคภูมิใจไทย แต่ภูมิสำเนาเป็นคนอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี เป็นสามีของนางกอบกุล นพอมรบดี อดีตสสราชบุรี พรรคไทยรักไทย ที่ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2549 นายมานิตและนางกอบกุลมีบุตรธิดา 3 คน นายมานิต นพอมรบดี เป็นแกนนำพรรคภูมิใจไทยคนหนึ่งที่รับตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งต่อมาได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบความโปร่งใสในการใช้งบประมาณโครงการไทยเข้มแข็ง ในกระทรวงสาธารณสุขที่มีนายแพทย์ปรุ สิริพานิชเป็นประธานและมีการสรุปผลการตรวจสอบว่าเกิดความไม่โปร่งใสในการบริหารงบประมาณตามโครงการดังกล่าว เป็นสาเหตุให้วิทยา แก้วภาไดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ประกาศลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบทำให้กระแสจากฝ่ายต่างๆรวมถึงนายกรัฐมนตรีต้องการให้นายมานิตลาออกด้วยเช่นกัน เมื่อวันที่ 10 มกราคม พ.ศ. 2553 นายมานิต นพอมรบดี แถลงข่าวลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและแสดงความเป็นบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้มีการทุจริตตามที่ถูกกล่าวหา ในปี พ.ศ. 2561 เขาได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐในปี พ.ศ. 2562 เขาลงสมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อสังกัดพรรคพลังประชารัฐลำดับที่ 69 แต่ไม่ได้รับเลือกตั้งในวันที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2565 เขาได้รับตำแหน่งเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี พระกำแพงซุ้มก่อจัดเป็นพระที่สุดยอดและเอกของเมืองกำแพงเพชรเป็นพระที่อมตะทั้งพุทธศีลและพุทธคุณถูกจัดอยู่ในชุดเบญจภาคีสูงสุดของพระเครื่องเมืองไทย พระกำแพงซุ้มก่อเป็นพระที่ทำจากเนื้อดินผสมว่านและเกสรดอกไม้และทำจากเนื้อชินพุทธลักษณะของพระซุ้มก่อนั้นองค์พระปฏิมากรรมในสมัยสุโขทัยนั่งสมาธิรายกนกอยู่ข้างขององค์พระนั่งประทับอยู่บนบัวเล็บช้างขอบของพิมพ์พระจะโค้งมนลักษณะคล้ายตัวกอไก่คนเก่าๆจึงเรียกว่าพระซุ้มก่อ พระกำแพงซุ้มก่อที่ค้นพบมีอยู่ด้วยกัน5พิมพ์ประกอบไปด้วยพิมพ์ใหญ่แยกออกเป็น2ประเภทคือมีลายกนกและไม่มีลายกนก พระที่ไม่มีลายกนกส่วนใหญ่จะมีสีดำหรือสีน้ำตาล ซึ่งเรามักจะเรียกว่าพระกำแพงซุ้มก่อดำพิมพ์กลางพิมพ์เล็กพิมพ์เล็บพัดโบกพิมพ์ขนมเปี๊ยะพิมพ์กำแพงซุ้มก่อ ทั้งมีลายกนกและไม่มีลายกนกเป็นพระที่มีศิลปะของสุโขทัยปนกับศิลปะศรีลังกา โดยเฉพาะไม่มีลายกนกจะเห็นว่าเป็นศิลปะศรีลังกาอย่างเด่นชัด พระกำแพงซุ้มก่อ เนื้อขององค์พระใช้ดินผสมกับว่านเกสรดอกไม้จึงทำให้เนื้อของพระซุ้มก่อมีลักษณะนุ่มมันละเอียดเมื่อนำสาลีหรือผ้ามาเช็ดถูจะเกิดลักษณะมันวาวขึ้นทันที ลักษณะของเนื้อที่เด่นชัดอีกประการหนึ่งคือตามผิวขององค์พระจะมีจุดสีแดงๆซึ่งเราเรียกว่าวานดอกมะขามและตามซอกขององค์พระจะมีจุดดำๆซึ่งเราเรียกกันว่า ราดำจับอยู่ตามบริเวณซอกของพระ การค้นพบพระกำแพงซุ้มก่อเมื่อปีพ.ศ. 2392 สมเด็จพระพุทธจารย์โตวัดระฆังได้ไปเยี่ยมญาติที่เมืองกำแพงเพชรได้พบศิลาจารึกที่วัดเสด็จจึงทราบว่าพระเจดีย์ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำปิง ฝั่งเมืองนครซุ้มเก่าท่านจึงชักชวนเจ้าเมืองออกสำรวจก็พบเจดีย์3องค์อยู่ใกล้ๆกันแต่ชำรุดมากจึงได้เข้าชักชวนเจ้าเมืองทำการรื้อพระเจดีย์เก่าทั้ง3องค์รวมเป็นองค์เดียวกัน เมื่อรื้อถอนจึงพบว่ามีพระเครื่องซุ้มก่อจำนวนมากหลวงปู่จึงนำเข้ากรุงเทพส่วนหนึ่งพร้อมเศษอิฐหินและบันทึกใบลานแล้วนำมาสร้างพระสมเด็จของท่านจนขึ้นชื่อลือกระฉ่อน พอสร้างตามสูตรการสร้างพระซุ้มก่อส่วนการสร้างเจดีย์ ยังไม่ทันแล้วเสร็จเจ้าเมืองก็ด่วนลาลับต่อมาพญาตากาขุนนางพม่าจึงปฏิสังขรณ์ต่อจนเสร็จจึงมีรูปลักเป็นเจดีย์พม่าพระกำแพงซุ้มก่อเป็นพระศิลปะสุโขทัยยุคต้นสร้างประมาณพ.ศ. 2900 สมัยพญาลิไทยขุดค้นพบหลายกลุ่ โดยครั้งแรกพบณวัดบรมธาตุโดยหลวงปู่โตต่อมาพ.ศ. 2490 และ 2501 ก็พบอีกแต่ไม่มากปี 2505 และ 2509 พบจากกู่วัดพิกุลทองวัดราศี วัดหนองรังกาและวัดซุ้มก่อ มีกูไว้แล้วไม่จนคือถ้อยคำประจำองค์พระซุ้มก่อซึ่งหมายถึงพระซุ้มก่อสุดยอดทางโชคลาภเมตตามหานิยม ใครมีไว้แล้วจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเจริญรุ่งเรือง ในชีวิตทำให้ผู้คนทั้งประเทศปรารถนาที่เป็นเจ้าของพระซุ้มก่อการเช่าจึงอยู่หลักล้านขึ้นไป พระซุ้มก่อจึงกลายเป็นหนึ่งในเบญจภาคีหรือหนึ่งในจักรพรรดิแห่งวงการพระเครื่อง
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ